อย่างเงี้ยนี่
บอกทุเรียนจะมีแฟนนะกลับไป
เอามาหนึ่งลูกค่ะ
เลย
เก่งมาก แล้วนี่
โอ้
โอ้
สวย
จะไม่สวยมากเลย
เมืองกูแสบคอไปหมดเลยอ่ะสละเอ้ย
พอน้ำตาลมันเข้าคอใช่ไหม
เขาวางยาเนาะกว่าจะมาถึงทุเรียน
นะจะมาถึงทุเรียน
เรามากประสบการณ์
ขนมท่งขนมถ้วยนู่นนี่นั่นที่อื่นก็คือว่าไม่ได้กิน
อยู่บ้านถ้ามีแต่สละก็แดกไข่แต่พอมาอยู่เนี่ยมันมีเยอะก็อุ้ยไม่กินสละคน
จริงอยู่บ้านถ้าลองกองแกะไปแล้วมึงก็แดก
อั
นนี้แค่ต้องแกะเองค่ะ
อุ้ยทุเรียน
มาแล้ว VIP ทานทั้งเปลือกนะครับ
ทั้งเปลือกค่ะ
ทานทั้งเปลือก
แต่ว่าหนูทานไม่ค่อยเป็นยังไงพี่อ้วนทานทั้งเปลือกให้หนูดูหน่อย
ได้ นี่อันนี้เดี๋ยวพี่จะทานให้ดูนี่ทานทั้งเปลือกได้เลยอันนี้นี่ส่วนของหนูอย่างนี้
ระดับ VIP ทานทั้งลูก
นี่ไงทานทั้งลูก
อันนี้ของจริงนะอันนี้ของจริงนะ
อันนี้ของจริงของจริง
อันนี้คือทุเรียนพันธุ์อะไรพี่อ้วน
อันนี้คือหมอนทองเป็นหลัก
หมอนทองหมดเลยเหรอ
สวยมากวันนี้นะครับสวยมากอ้าว
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
มาก
กรอบนอกนุ่มในภูไม่ใหญ่มาก
ใช่
เลือกยังไง
นี่อย่างเงี้ยนี่
บอกทุเรียนจะมีแฟนนะกลับไป
เอามาหนึ่งลูกค่ะ
เขาเลือกให้แล้วไหม
อันนี้ไหมคะ
นิ่มกว่า
แป๊บนึงนะกูเป็นพี่เลยกูยืนตรงนี้ปุ๊บเอ้ยแม่มดพี่เลือกให้น้องหน่อย
ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบไหนจะกินแบบไหนอ่ะให้พี่เขาเลือก
อะไรนะคะ
ไม่ต้องมากดไม่ต้องมากดดูเนื้ออะไรอย่างงี้วันนั้นไปตลาดใช่ไหมเสร็จแล้วก็ซื้อทุเรียนกินกันก็บอกว่าทุเรียนอ่ะอย่าเอาขึ้นรถกลิ่นบางคนมันแพ้กินอ่ะมันหอมมันได้กลิ่นแล้วมันเหม็น
ที่รถตู้ไงเขาแบบ
ใช่ปุ๊บสักพักไปกินข้าวต้มขึ้นมามึงมีกลิ่นทุเรียนกูถามว่ายังไงใครซื้อทุเรียนขึ้นมาตอนไหนก็บอกว่าแม่ทุเรียนขึ้นรถแต่ว่ามันมีคนแพ้มีกลิ่นทุกคนบอกกินหมดแล้วกินหมดแล้วมันจะมีทุเรียนได้ยังไงปุ๊บอีพี่มิวขึ้นมาเอาเม็ดทุเรียนที่เขากินแล้วขึ้นมาบนรถตู้
ไม่ยอมทิ้ง
จะไปต้มกินเหรอ
ไม่ยอมทิ้งอุตส่าห์บอกให้กินหมดแล้วทิ้งไปจะได้ไม่ต้องมีกลิ่นไม่ยอมทิ้ง
ไม่บอกว่าไม่เอาทุเรียนขึ้นเพราะพี่รถตู้เหม็นพอขึ้นรถกันปุ๊บพี่รถตู้นั่งกินอยู่ในรถ
อีพี่มิวขึ้นมากูเตรียมด่าเลยใครเอาทุเรียนขึ้นมาบนรถพี่มิวตอบมาทุเรศ กูไปไม่ถูกช็อตใหม่
เลย
ช็อตใหม่เลย
เธอให้พี่เขาปอกแล้วเธอเป็นคนแกะแบบฉีกมันออกไหมอ่ะ
โอ๊ยโอ้แป๊บนึงค่ะเขาให้หนูเป็นคนดึง
อ๋อ
ตรงนี้ตัดต่อตรงนี้ใช้การตัดต่อ
โอ้นี่เลยเหรอ
เก่งมาก แล้วทำไงต่อคะ
เราตรงนี้เราไม่ต้องกรีดลึกเดี๋ยวมันจะเข้าไปในเนื้อเยอะมากเกินไป
เปิดผ่าอย่างงี้
โอ้โห
เราทำท่ากรีด
อ๋อทำท่ากรีดเลยด้วย
แล้วนี่
โอ้
โอ้
สวย
ทำไมสวยมากเลยวะ
มึงแต่ท้ายตลาดเขามีอย่างอื่นนะ
เออนั่นดิเรา
เงาะมึงก็ไม่แดกไม่ใช่หรอ
ไหนดูก่อนดูก่อนเอามะม่วงดีกว่าเอามะม่วงลูกหนึ่งหวานหวานเลยแม่เอาหวาน
มะม่วงอะไรทำไมลูกมันใหญ่จังเลยแม่
ส่วนนี้
สุกแล้วเนาะ
passion fruit หรือเสาวรสโรยเกลือนิดหน่อยนะครับโรยพริกเกลือลงไปนิดหน่อยนี่จะอร่อยมาก
หรือบางทีก็เอาอันนี้แล้วก็ขูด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 แล้วก็ใส่ถ้วยเก็บไว้เป็นน้ำกินก็ได้
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้เลย
ช่วยด้วยเหนือรายการดำเนินไป3 นาทีโดยที่ไม่มีใครพูด
ยังไม่ดูตัวอีกพี่อ้วน พี่อ้วนต้องพูดแล้วตอนเนี้ย พี่อ้วนรบกวนช่วยถือกล้องให้หน่อยไหม
อ๋อ จะให้ตากล้อง
เรียงกันเลย4 คนไม่หยุดฝั่งนี้อีก3 คนไม่หยุดอีมดยืนทำเงี้ย
สั่งมาให้เธอ ตำปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาลที่เธอชอบ
เวลากินบุฟเฟ่ให้ตักให้เลือกของตัวเองเท่านั้นไม่ต้องสั่งเผื่อกัน เพราะเราไม่รู้ว่าวันนั้นเขาอยากกินอะไรหรือว่าเขาอยากกินปริมาณเท่าไหร่ ดังนั้นฉันกินมะม่วงกับทุเรียน
ป้ายนั้นไปไหนแล้วนะ
ป้ายอะไรคะ
กินไม่หมดปรับ 5,000 บาท
แป๊บนึง1,000
แต่เอาแบบ
VIP เหรอคะ เรท VIP เหรอคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่อ้วนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สวนเปิดตลอด
ขอบคุณ
ตลอดครับคือตอนนี้คือปกตินี่เราปิดเพราะบุฟเฟ่มาจริงๆแล้วเป็นสวนเดียวก็ยังเปิดอยู่ทั้งปีนะครับหมดผลไม้ก็มีการมาศึกษาดูงานการทำภาคเกษตรอะไรแบบนี้
แต่ถ้าเขาจะมากินบุฟเฟ่ล่ะมีช่วงไหน
บุฟเฟ่ที่ดีที่สุดช่วงเมษาพฤษภามิถุนา
ช่วงหน้าร้อน
ค่ะขอบคุณพี่อ้วนนะคะที่ได้กรุณาไม่คิดเงินค่าเข้าสวน
อ๋อเดี๋ยวส่งบินไปเก็บครับ
เทยเที่ยวไทย